byd ยอดขายพุ่งสวนกระแสตลาดยานยนต์ซบเซา ทำยอดขายรถยนต์ไฟฟ้า เอ็น อี วี ทะลุ ห้าแสน คัน เป็นครั้งแรกในเดือนตุลาคม และคาดการยอดขายรายปีทะลุ สี่ ล้านคัน ส่วนในประเทศไทยเริ่มเดินสายการผลิตแล้วถึง หนึ่งหมื่น คัน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน สำหรับ อี พี นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะมาอัปเดตข่าวยานยนต์จากค่าย byd กันนะครับ ซึ่งท่ามกลางกระแสยอดขายรถยนต์จากหลายๆค่ายที่ลดลงอย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นรถจีน รถญี่ปุ่น หรือว่ารถยุโรปนะครับ แต่สถานการณ์เหล่านี้กลับทำอะไร byd ไม่ได้ ซึ่งก็ถือว่าทาง byd สร้างปรากฏการณ์ใหม่ในวงการยานยนต์ ด้วยยอดขายที่เติบโตอย่างก้าวกระโดด จากเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ทาง byd ทำยอดขายรถยนต์พลังงานใหม่หรือว่า เอ็น อี วี ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าล้วน รถยนต์ไฮบริด หรือ Plug-in Hybrid ได้มากกว่า ห้าแสนสองพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด คัน ซึ่งก็ถือเป็นครั้งแรกที่มียอดขายทะลุ ห้าแสน คัน และเป็นการทำลายสถิติยอดขายอย่างต่อเนื่อง เป็นเดือนที่ ห้า ของ byd ซึ่งตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงตุลาคมนะครับ byd มียอดขายสะสมอยู่ที่ สามล้านสองแสนห้าหมื่นห้าร้อยสามสิบสอง คัน เพิ่มขึ้นถึง สามสิบหกจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว อีกทั้งทาง byd นะครับ ยังมีการประกาศเพิ่มกำลังการผลิตอย่างมหาศาลถึง สองแสน คัน พร้อมกับจ้างพนักงานเพิ่มขึ้นมากกว่า สองแสน คน ในการรองรับความต้องการของตลาดที่พุ่งสูงขึ้น นอกจากนี้นะครับ ยังมีการคาดการณ์ว่า byd อาจจะมียอดขายรถยนต์พุ่งทะลุ สี่ล้านสามแสน คัน ภายในสิ้นปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ สูงกว่าปี สองพันยี่สิบสาม ถึง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ และส่วนหนึ่งนะครับที่มีการคาดการณ์ว่าทาง byd ประสบความสำเร็จขนาดนี้ได้นั้น เกิดจากการที่ byd ประกาศยุติการผลิตรถยนต์สันดาปภายใน ตั้งแต่เดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบสอง และหันมาผลิตรถยนต์ไฟฟ้า Plug-in Hybrid หรือ PHEV และรถยนต์ไฟฟ้าล้วนหรือว่า บี อี วี ซึ่งช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ ยอดขายรถยนต์ PHEV ของ byd ก็มีการเติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดด แซงยอดขายของรถยนต์ไฟฟ้าล้วน ส่วนโรงงาน byd ประเทศไทยที่ตั้งอยู่นิคมอุตสาหกรรม ดับเบิลยู เอช เอ จังหวัดระยอง ตอนนี้ก็เพิ่งฉลองการผลิตรถยนต์ครบ หนึ่งหมื่น คัน หลังจากที่มีการเปิดโรงงานอย่างเป็นทางการในช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา รองรับการผลิตรถยนต์จาก byd หลายรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น byd Dolphin byd Atto ทรี byd Seal หรือแม้กระทั่ง byd Sealion หก และรุ่นอื่นๆ ซึ่งโรงงานนี้นะครับก็จะเน้นในเรื่องของเครื่องจักรกลอัตโนมัติ และกระบวนการผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ระบบจัดการโลจิสติกที่ล้ำสมัย ครอบคลุม สี่ ขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนการขึ้นรูป การเชื่อม การทำสี และการประกอบ และรองรับการผลิตชิ้นส่วนสำคัญอย่างแบตเตอรี่และระบบส่งกำลังและในส่วนของภาพรวมการตลาดของ byd ประเทศไทยนะครับ ตอนนี้ก็มีการเดินหน้าเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าโมเดลใหม่อย่างต่อเนื่อง ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ ก็มีการเปิดตัว เอ็ม พี วี ไฟฟ้าสุดพรีเมียมอย่าง byd Denza ดี ไนน์ รวมถึงการเปิดตัวโชว์รูมใหม่อีกหลายแห่งเพื่อรองรับการมาของรถยนต์ไฟฟ้าแบรนด์ Denza ซึ่งในการเปิดตัว byd Denza ดี ไนน์ นะครับ ทาง byd ก็ได้นำรถยนต์ภายใต้แบรนด์ Denza อีก สอง รุ่น มาโชว์ตัวในงานด้วยเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็น Denza เอ็น เซเว่น หรือแม้กระทั่ง Denza ซี ไนน์ หรือว่า Denza แซด เก้า จี ที นะครับ และนอกจากนี้ยังมีรถยนต์ เอส ยู วี ไฟฟ้าที่จะเปิดตัวในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ นี้เช่นกัน นั่นก็คือ byd Sealion เจ็ด ซึ่งก็คาดว่าอาจจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าอีกหนึ่งรุ่นของ byd นะครับ ที่ได้รับกระแสตอบรับที่ดีไม่แพ้รุ่นอื่นๆ และทำให้ byd มีตัวเลือกในตลาดมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น byd Dolphin byd Atto ทรี byd Seal byd เอ็ม ซิกซ์ byd Sealion ศูนย์เจ็ด และ Denza ดี ไนน์ และสำหรับในประเทศจีนนะครับ ทาง byd ก็มีการเปิดตัวเทคโนโลยีใหม่ๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ไฮบริด byd ดี เอ็ม ไอ Generation ห้า เทคโนโลยี ดี เอ็ม หรือว่า Dual Mode Generation ที่ ห้า นะครับ เป็นการพัฒนามาจากเทคโนโลยี ดี เอ็ม Generation ที่ สี่ ที่ใช้เครื่องยนต์เบนซิน Plug-in Hybrid ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร ให้พละกำลัง หนึ่งร้อย แรงม้า หนึ่งร้อยยี่สิบหก นิวตันเมตร และมีการปรับปรุงในด้านของเทคโนโลยีนะครับทำให้ Thermal Efficiency อยู่ที่ สี่สิบหกจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทาง byd นะครับ เคลมว่ามีประสิทธิภาพมากที่สุดในโลก รวมถึงระบบเผาไหม้อัจฉริยะและระบบ อี เอฟ ไอ อัจฉริยะ ระบบ อี จี อาร์ ก่อนกระตุ้นการสกัดอากาศ การระบายความร้อนแบบแยกส่วน และระบบหล่อลื่นแปรผัน สำหรับระบบแบตเตอรี่นะครับ จะใช้แบตเตอรี่ขนาดความจุ สิบจุดศูนย์แปด หรือ สิบห้าจุดแปดเจ็ด กิโลวัตต์อาว โดยเป็น blade แบตเตอรี่ของ byd และใช้มอเตอร์ไฟฟ้ารหัส อี เอช เอส หนึ่งสองศูนย์ ที่ให้พละกำลัง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์ หรือ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า แรงบิด สองร้อยสิบ นิวตันเมตร รวมถึงมอเตอร์ไฟฟ้ารหัส อี เอช เอส หนึ่งหกศูนย์ ที่ให้พละกำลังถึง สองร้อยสิบ แรงม้า แรงบิด สองร้อยหกสิบ นิวตันเมตร ความหนาแน่นของแบตเตอรี่ Plug-in Hybrid อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า วัตต์อาวต่อกิโลกรัม โดยเทียบกับเจเนอเรชันที่แล้วนะครับ จะอยู่ที่ สิบห้ จุดห้าเปอร์เซ็นต์ และทาง byd นะครับยังเน้นย้ำถึงความปลอดภัยและความสม่ำเสมอของอุณหภูมิแบตเตอรี่ แผนพัฒนา BYD Blade Battery Generation สอง คุณหวังเฉินฟูประธาน byd นะครับก็ได้เปิดเผยถึงการพัฒนาแบตเตอรี่ใหม่ว่าแบตเตอรี่แบบ Blade Battery Generation สอง จะมีขนาดเล็กกว่าเบากว่าและทนทานกว่าเดิม และยังมีการจัดการพลังงานที่ดีขึ้นสำหรับแบตเตอรี่รุ่นที่ สอง นี้ ทางสื่ออย่าง Fast Technology นะครับก็ได้มีการคาดการณ์ว่า Blade Battery Generation สอง นะครับอาจจะทำให้รถยนต์ไฟฟ้าวิ่งได้ระยะทางเกิน หนึ่งพัน กิโลเมตร ต่อ หนึ่ง การชาร์จ มาตรฐาน ซี แอล ที ซี ซึ่งอาจจะแข่งขันกับแบตเตอรี่ค่ายอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น ไอ เอ็ม Motors ที่ติดตั้งแบตเตอรี่แบบ Solid State ในอนาคตอันใกล้ รวมถึงแบตเตอรี่แบบกึ่ง Solid State ในรถยนต์แบรนด์ NIO สำหรับเป้าหมายของ Blade Battery Generation สอง นะครับ อาจจะไม่ใช่เพียงเรื่องของระยะทางในการวิ่งนะครับ แต่ว่าเป้าหมายจริงๆเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของความปลอดภัย และการจัดการด้านพลังงานนะครับของ Blade Battery Generation สอง ที่ดีขึ้นนะครับ ก็อาจจะต้องสัมพันธ์กับระบบของรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นนั้นๆนะครับ ในเรื่องของการจัดการพลังงาน และท้ายที่สุด Blade Battery Generation สอง อาจจะส่งผลให้ราคาของรถยนต์ไฟฟ้าถูกลง และช่วยให้ byd นะครับมีเป้าหมายในการขายรถยนต์ไฟฟ้า เอ็น อี วี ในราคาที่ต่ำกว่าเดิม ซึ่งอาจจะได้เปรียบในเรื่องของสงครามราคาอีกครั้ง แพลตฟอร์มรถยนต์ไฟฟ้า byd e-Platform สามจุดศูนย์ Evo เป็นการอัปเกรดเวอร์ชั่นของแพลตฟอร์มรถยนต์ไฟฟ้าล้วน หรือว่า บี อี วี จะเป็นการ Integration แพลตฟอร์มรถยนต์ไฟฟ้าในระดับที่สูงขึ้น และระบบการส่งกำลังที่ดีขึ้น รวมถึงประสิทธิภาพการชาร์จ ซึ่งระบบการส่งกำลังของ byd e-Platform สามจุดศูนย์ Evo นะครับ จะเป็นการอัปเกรดระบบขับเคลื่อนไฟฟ้า twelve in one จากเดิมนะครับของ byd e-Platform สามจุดศูนย์ เวอร์ชันธรรมดาเนี่ยจะเป็น eight in one และรองรับความเร็วรอบของมอเตอร์นะครับที่หมุนได้ถึง สองหมื่นสามพัน รอบต่อนาที ซึ่งทาง byd นะครับได้เคลมว่าเป็นความเร็วรอบสูงสุดในบรรดามอเตอร์รถยนต์ไฟฟ้าที่ byd ผลิตอยู่ พร้อมรถยนต์โมเดลใหม่จาก byd รัวๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น byd Seal ศูนย์หก จี ที New byd Song Pro byd Sealion ศูนย์ห้า byd Seal โมเดลปี สองพันยี่สิบห้า Denza แซด เก้า จี ที และ เอ็ม พี วี อย่าง byd Seer ที่กำลังจะเปิดตัวเร็วๆนี้ รวมถึงมีการเปิดตัว byd ถังปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งรุ่นนี้นะครับก็ใช้เครื่องยนต์ ดี เอ็ม ไอ Generation ห้า เช่นเดียวกัน และคาดว่าไม่น่าจะเข้าไทยนะครับ ซึ่งทางเรานะครับได้ทำคลิปของ byd ถังก่อนหน้านี้นะครับ ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ให้ความสนใจพอสมควร เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวอะไรดีๆออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุดโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมว่าวันนี้ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND The future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is change มากับเรา NEOTECH_THAILAND